เรากลับมา ที่ ทุนเดียนของเรานะ ก็คือตอนนี้สภาพของ น้องเอลลี่ก็ ไม่สบายนะ แล้วก็ ทวาโดก็บาดเจ็บอยู่ แล้วก็น่าจะบาดเจ็บไปเรื่อยๆด้วย เพราะฉะนั้นผมจะต้องเร่งสร้าง ห้องพยาบาลจริงๆจังๆเลย ตอนนี้ คือต้องแบบเร่งขยับมาทางนี้ เพราะฉะนั้นผมจะ ปรับ เซตเนี่ยให้เป็น 6 ไปเลยนะ แล้วก็ได้ทำการสั่งให้ปลูกละ ปลูกพืชมิลวูดเพื่อเตรียม รองรับอาหาร ที่เราจะต้องใช้ในอนาคตต่อไป สำหรับการอพยพมาไม่ว่าจะเป็น ชั่วคราวหรือว่าอพยพมาตลอดไปนะ เพราะว่าดูจากฝั่งที่เป็นทุนเดียนแล้วเนี่ย ที่คือตอนนี้เขามีการควบแน่นของน้ำเกิดขึ้นเนาะ เอ้ย หยุดแล้วเหรอ นี่สงสัยจะหยุดแล้วมั้งเนี่ย ผมเช็คอุณหภูมิก่อนนะ นี่ไง รู้สึกว่าความร้อนเนี่ยมัน จะลดลงไปแล้วอ่ะ ก็ถือว่าดีนะ เพราะว่าเราจะได้ให้เอลลี่เนี่ยมา analyze จะได้ข้อมูลที่มากกว่านี้ แล้วก็อาจจะ เป็นประโยชน์มากกว่านี้ก็ได้นะ เฮ้ย ไงพูดถึงน้องเอลลี่ก็หายจาก อาการป่วย ไปหนึ่งที หายยัง หายนิดนึง โอเค แต่ว่าทราวาโดเราเนี่ย เขาจะบาดเจ็บอยู่นะ ก็ต้องเร่งทำห้องพยาบาลนั่นแหละ อย่างว่าไปไหนกันแล้วเนี่ย อ๋อ เอ้ย แล้วทำไม น้องเอริไม่มา ตรงนี้ล่ะ ไม่มาช่วยขุดตรงนี้ หรือว่าน้องเขาเห็นว่า ตัวที่นอนเนี่ยสำคัญกว่า จริงๆผมก็ว่าที่นอนก็สำคัญนะ ก็ตอนนี้เราก็มี2ที่ละ เดี๋ยวพอ cot ตัวนี้ camping cot ตัวนี้เสร็จ ผมว่าจะ โละตัวนี้ทิ้งไป ไหน เช็ค priority สิ ก็ยังเป็น 6 อยู่นี่นะ ก็เนี่ยท่านผู้ชมสังเกตมันจะมีค่าความเครียดแล้วเนี่ย มีมากกับเอริมีความเครียดสูงขึ้นนะ เพราะว่าน่าจะเป็น เพราะว่าค่าความสุขของเขามันมีไม่พอแน่ๆเลย นี่ไง จริงๆด้วย คือมันมีไม่เท่ากันกับที่อยู่ที่นู่นนะนะ แต่ว่าที่เนี่ยมันสบายไง ก็เดี๋ยวก็ต้องเร่งๆทำไปก่อนแหละ เพื่อให้เขาหายเครียด ก็อดทนหน่อยสิ เจ้าบวกดูบ เมื่อกี้เห็นกับตาเลยนะ เจ้าปี๊บ แกมายุ่งอะไรอ่ะ ดูสิ ทำของร่วงออกมา มีหน้าล่ะ ทำไมผมถึง ของที่สั่งให้เก็บแล้วเนี่ย มันถึงร่วงออกมาเรื่อยๆ ที่แท้เป็นฝีมือของเจ้าปี๊บนี่เอง โอ้ แกอยากจะถูกฉันกินใช่ไหมล่ะ ฮะ หาเรื่องจริงๆเลยนะ แต่สังเกตว่าเอลลี่กับทราวาโดก็มีความเครียดนะ เฮ้ยตอนนี้เราเริ่มมีน้ำขึ้นมาแล้วเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยบรินเหรอบรินก็ละลายออกมาเหรอ อ๋อที่ตรงนี้ไงที่ผมบอกว่ามันมีไอซ์บรินอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ยพอล่วงมาข้างล่างก็จะเป็นน้ำแข็งนะ ก็ ไม่เป็นไรอ่ะก็ค่อยๆเก็บไปค่อยๆม็อบไปแล้วกันอย่างน้อยเราก็ยังมีน้ำนะก็ถ้าชอบก็สามารถกดถูกใจกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะเนี่ยผมอยากจะถามท่านผู้ชมอยู่เหมือนกันว่าชอบวิดีโอของผมเนี่ยความยาวประมาณเท่าไหร่ คือที่ผมทำเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 25 ถึง 35 นาทีคืออยากจะได้ที่มันยาวกว่านี้หรือว่าอยากจะได้ที่มันสั้นกว่านี้ครับ อันนี้ผมถามจริงๆเลยนะแต่ว่าคือผมอะตั้งเวลาอัปโหลดคลิปไว้ละมันจะมี คลิปที่ผมทำไปก่อนหน้าประมาณ 2-3 คลิปแต่เนี้ยมันก็อยู่ประมาณ 30 นาทีแหละ 25-30 นาที ประมาณนี้แต่ถ้าใครอยากได้แบบยาวๆกว่าเดิมหรือว่าอะไรเนี่ยก็บอกกันได้เลยนะ หรือว่าใครมีทริคของเกม Oxygen Not Included เนี่ยสามารถบอกกันได้เลยแลกเปลี่ยนความรู้กัน มันจะได้ช่วยกันเล่นไงเหมือนช่วยกันเล่นน่ะ นี่ไงเดี๋ยว ให้เขาสร้างตัวนี้ไปก่อน จะได้ขยายทำห้องพยาบาลไปอีกนะ โอ้โหตอนนี้นี่นี่ไง camping cot ตรงนี้เราเสร็จแล้วผมจะสั่ง ให้ทำลายตรงนี้ทิ้งซะเพราะว่าไม่งั้นจะนอนกันไม่ได้นะดูสิมีชายบักบินว่อนเต็มไปหมดเลยเนี่ยเนี่ยท่านผู้ชมพอน้ำมันร้อนมากๆใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นไอไว้เนี่ยไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยมันเป็น steam น่ะ ละลายเอ้ยไม่ใช่ระเหยกลายเป็นไอแล้วก็มาควบแน่นกลายเป็นน้ำอยู่แถวนี้อีกรอบหนึ่ง โอ้โห ช่างแล้วก็ลงมาตรงนี้ก็เป็นน้ำแข็งอีกทีหนึ่ง เราต้องรีบม็อบเก็บไว้ แล้วตรงนี้เอลลี่เราค่าความเครียดเราลดลงแล้วนะนี่เราสามารถเติมน้ำให้ออกซิเฟิร์นได้แล้ว ใช่ ดีมาก มาเติม เติมแล้วแต่ก็ยัง <laughs> โอ้ยังหายใจไม่ได้แต่จุดแต่ตรงนี้มันเริ่มหายใจได้นะแปลกดี แปลกแปลก เพราะว่าอะไรกันนะ เย่ หรือว่าเพราะว่ามีการ เกิดเขาเรียกอะไรการระเหยของน้ำตรงนี้เหรอเลยกลายเป็นออกซิเจนอย่างนี้ใช่ไหม ก็ดีไหมเนี่ยดีดีแหละเอ้ยโอ้โห printing pod มาให้เราเลือกอีกแล้วครับ choose blueprint โอ้โหมีอะไรเนี่ย ไอตอนเนี้ยผม เริ่มอยากจะ รับ ดูปเข้ามาเพิ่มแล้วนะ แต่ว่าผมไปปริ้นที่นู่นดีกว่า ไปปริ้นที่ per person ดีกว่า ดูมีอนาคตกว่าเยอะ แต่คนที่ผมอยากได้นะก็คือน้องเม่ น้องเม่ น้องเม่เนี่ย น้องข้อดีน้องเยอะมากเลย น้องสามารถเนี่ย construction speed เนี่ย บวก 75% มีค่าความแข็งแรงอีกต่างหาก แล้วก็มี food morale bonus ด้วย แค่ข้อเสียก็คือน้องไม่สามารถ research ได้แค่นั้นเอง ไม่เป็นปัญหาให้น้องทำอย่างอื่น แต่ผมไปปิ้นที่เปอร์เซปซอนนะ นี่เลย มาเลย พี่พร้อมจะเลี้ยงน้องแล้ว โอ้ ถ้างั้นต้องมีห้องนอนเพิ่มอีกนะเนี่ย ใช่ ทำขึ้นไปเลย อันนี้เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้2ก่อน แล้วก็4โอ้ 4ไม่ได้ฮะ ต้องเร่ง ต้องขุดก่อน ตอนนี้นี่งานเยอะเหลือเกิน ใช่ งานเยอะจริงๆ แล้วอันนี้ผมจะทำให้มันเป็น10นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พอดี หายไปในมุมมืดพอดี โอเค เอาละ ที่นี่ก็มี3ที่แล้ว เยี่ยมไปเลย นี่ไงคุยกันด้วย โอ้ น้องจะได้ลดความเครียดลงนะ ผมมาดู skill ของน้องเมฆก่อน น้องชอบอะไร น้องชอบการเก็บกวาด การจัดระเบียบนะ จัดไป เราต้องการบุคลากรแบบนี้อยู่พอดี ไงล่ะ อือหือ วิง ผู้ที่มีความสามารถ อย่าลืมเช็คออกซิเจนด้วย ไม่งั้นจะเป็นแบบที่เดิมนะ ผมว่าตอนนี้ก็มันเริ่มจะเป็น ก็ยังหายใจได้อยู่มั้ง ยังไม่สร้างแล้วกัน เนาะ พอเริ่มแบบม่วงๆแดงๆแล้วค่อยสร้าง <laughs> อันนี้ก็จัดระเบียบไปก่อน โอเค เฮ้ย แล้วก็ตรงนี้ เอ้ย ตรงนี้ก็จัดใกล้เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผม ค่อยๆปรับแล้วก็ทำให้เป็นห้องสำหรับ teleport ไป ดูดีมีชาติตระกูลไง เอ้ย เอ้ย ประตูนี้มันสูงไปเหรอ โอ้ ก็ดีนะ จะได้ดูแบบ นี่ เดี๋ยว โละอันนี้ทิ้งไป โละอันนี้ไป เอ้ย แต่ผมอยากได้ประตู อยากเก็บประตูนี้ไว้นะ แต่ว่ามันไม่มีคำสั่ง move ไง ก็คงจะต้องโละทิ้งไปนั่นแหละ ไม่เป็นไรหรอกนะ แล้วกล่องนี้เราก็อยู่ตรงนี้ซะด้วย เดี๋ยวค่อยๆทำไปนั่นแหละ แล้วก็ ตรงนี้เหรอ ผมก็โละออกไปเลย เนี่ย ตรงเนี้ยมันต้อง ใช้ อะไรเนี่ย local Colony Lack Demolition Skill เหรอไม่เป็นไรผม ก็ถ้ามันแต่มันก็ยังอยู่ในช่อง4ช่องนี้ได้อยู่นะ ก็โอเคอยู่เดี๋ยวก็ค่อยๆจัดไปก็ได้ ทีนี้เนี่ยไอ้ ห้องพยาบาลเราเนะเมื่อไหร่มันจะเสร็จสักทีนะ ผมมาเร่งดีกว่าเร่งไปเลยไหนๆก็ไหนๆละ ทราวาโดของเรา เขาจะได้ มาอยู่ในที่ที่ดีไง พร้อมหรือยังเนี่ยพร้อมแล้วนี่งั้นผมย้ายทราวาโดมาก่อนเลยไหมล่ะ เพราะว่าที่เนี่ยผมปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติไปก่อนมันยัง ไม่พร้อมที่จะอยู่อาศัยอะนะ มาเลยมาเลย ไปเลยไปเลยส่วนน้องเอลลี่น้องอยู่ที่นี่คนเดียวไปก่อนนะ ก็ ไม่เหงาหรอกนะเรามีอาหารสำรองไม่สิ <laughs> มีเพื่อนอยู่นะ โอเคตรงนี้เราก็จะมีเป็น4เอ้ยมีเป็น4คนละ เฮ้ยนี่ไง เครื่อง Teleporter Transmitter ก็คือเราสามารถส่งคนกลับไปได้นะโดยการเข้าเครื่องเนี้ย โอ้โหอยู่ตรงขอบนี้พอดีเลยก็ได้อยู่ผมก็จัดห้องได้อยู่นะ ถือว่ายังถูกจริตผมอยู่ ในเบื้องเอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น เอ้ยผมลืมกด teleport ให้อีกแล้วโอ้โห ต้องเตือนกันมั่งสิโต โอเครอดแล้วทรวาโดของเรา ขึ้นมาหายใจก่อนนะ เอาล่ะทีนี้ก็ มี4คนอาหาร 24,000 ก็เดี๋ยวผมจะทำ ห้องนี้เพิ่มนะก็คือ ห้องนี่แหละ ใช่ใช่ห้องฟาร์มไงล่ะ เพื่อรองรับ ในอนาคต ก็เป็น food นะแล้วก็ฟาร์มไทย นี่ โอเคห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำยังพออยู่ดีมากเจ้าพวกดูบ ทราวาโดผู้บาดเจ็บเอ้แต่เหมือนน้องจะอาการดีขึ้นนิดนึงไหม ใช่ไหมหรือผมคิดไปเองอ่ะ เหลือ45ก็คงเดี๋ยวก็คงดีขึ้นเองแหละ มั้ง ไม่ได้เราต้องสร้างห้องพยาบาลนะ เราจะปล่อยปละละเลยไม่ได้ นี่ไง ฮะ medicine นี่ครับ เขาอ่านว่าอะไรเนี่ยไตเล็กคอตเหรอ ไต เตจคอต ไม่เป็นไรผมก็ไว้ก่อนแล้วกันวางไว้ปุ๊บ แล้วก็ห้องพยาบาลมันจะต้องมีตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวผมย้ายนี่ก่อนต้องมีห้องน้ำสำหรับ ผู้ป่วย แล้วก็มีที่ล้างมืออ้ออยู่ medicine ก็คือ wash basin แล้วก็เตียงผู้ป่วยนะเสร็จแล้วก็ต้องมี ที่ทานอาหารสำหรับผู้ป่วยแยกต้องอยู่ในเนี่ยอ๋ออยู่ที่เฟอร์นิเจอร์ โอเค เท่านี้ก็น่าจะได้แล้วล่ะ ห้องพยาบาลน่ะ ระดับ 6 priority set ไปเลย โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราก็มากลับไปดูน้องเอลลี่ผู้โดดเดี่ยว เดียวดาย น้อง <laughs> มีอะไรให้ research อีกไหมเนี่ย research รอไปก่อนนะ นี่ไง นี่ไง นี่ research ชุด medicine ไป เราต้องช่วยเหลือนะ ถึงเราจะอยู่กันคนละที่กันเนี่ย ช่วงเวลาพักผ่อน <laughs> พักผ่อนคนเดียว โอเค ที่นี่เราก็ต้องทำเตียงเพิ่ม ทำที่นอนเพิ่ม ไม่งั้นก็จะนอนหลังขดหลังแข็ง 1 2 3 4 นี่ บันได แล้วก็สั่งให้กด <laughs> น้องเมย์กับทาวาโด โอ้นอนไม่ได้ โอ้น่าสงสารนักกลของเรา จริงๆเลยนะทาวาโดเนี่ย โอ้ อดทนอีกนิด อดทนอีกหน่อย โอเค ตอนนี้ก็ เช้าแล้วนะครับท่านผู้ชม คือตรงเนี้ยท่านผู้ชมสังเกตเห็นอะไรปะ เนี่ย มันเป็นตู้ไคโอแทง ก็คือเขาอาจจะมีดูปที่ถูกเก็บไว้ในนี้อยู่นะ แต่เราไม่รู้ว่าเป็นดูปแบบไหน ก็คือเขาถูกแช่แข็งไว้ตรงเนี้ย ถ้าเรามาเปิดอ่ะ เขาก็จะมีชีวิตกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าผมยังไม่พร้อมนะ <laughs> ยังไม่พร้อมที่จะเลี้ยงเขาเพิ่มอ่ะ ก็อยู่ในตู้เย็นไปก่อนละกันนะ เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเราก็ยังทำฟาร์มตรงนี้ไม่เสร็จเลย แถมออกซิเจน นี่ไงเห็นไหม เริ่มบนเรื่องออกซิเจนกันแล้วจริงๆด้วย แต่ไม่ต้องห่วงที่นี่เรามีอาเจ เราสามารถผลิตออกซิเจนได้นะ นี่เลยผมตั้งไว้ 1 ตัวก่อนแล้วกัน แล้วก็ต้องมี power เครื่องอัตโนเท้าของเรา นี่ครับเราได้ตัวนี้แล้ว แบตเตอรี่ก้อนใหญ่นะ แล้วก็จึ๊บจึ๊บจึ๊บต่อสายไฟเข้าไป แล้วก็ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมเลี้ยวออกมา ทางนี้แหละ โอเค <laughs> ทำไมเม่เดินช้าจังเลย ช่วยกันกิน เอ๊ะ มีใคร เอ๊ะ ถ้าผมให้ทราวาโดกินเนี่ย จะได้ไหม จะหายขึ้นไหม ก็เลือดเท่าเดิมนะ เฮ้ย เนี่ย มานี่เลย มาตรงนี้เลย นายป่วยอยู่นะ นายไม่สบายเนี่ย ดีมาก ดีมาก นี่ไงหมอของเราได้ทำงานแล้ว <laughs> หลังจากเป็นนักขุดมาตั้งนาน มีที่ล้างมือสำหรับ ความสะอาดที่ดี เอ๊ะ ไม่สิ ต้องบอกว่าสำหรับ ความ นั่นแหละ ความสะอาดอะ ใช่ใช่ เอ้ย หายแล้วเหรอ ยังไม่หายสิ อ๋อ คือน้องหิว โอ้ เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เองก็นึกว่าหายแล้ว นึกว่า ดูอะไรจะหายเร็วขนาดนั้นน่ะ <laughs> ต้องออกมาหายใจน่าสงสาร ผมสั่งสวีปไม่ได้ฮะ เพราะว่าเรายังไม่มีที่เก็บของ โอเค กลับมาดูที่น้องเอลลี่ผู้โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล อดทนไว้นะ คือตอนนี้น้องก็ไม่ได้เติมน้ำอ่ะ เพราะว่าจริงๆน้ำเราก็หมดแล้วล่ะ มันกลายเป็น เนี่ย เดี๋ยวก็เป็นไอ เดี๋ยวก็เป็นน้ำอย่างเงี้ยแหละ ลงไปตักก็ไม่ได้ เดี๋ยวก็บาดเจ็บอีก ก็ปล่อยให้มันเป็นตามสภาพแวดล้อมแบบนี้ไปแล้วกัน เดี๋ยวสักพักก็คงจะดีขึ้นเองแหละ เดี๋ยวก็เก็บของกินไปก่อน แล้วก็ ไหน กลับมาที่เปอร์เซฟซอนของเรา ทาวาโดนี่ไง น้องเริ่มอาการดีขึ้นนะ โอ้ ดูดามขาด้วย โอ้ย ดามขา ดามแขน นายปลอดภัยแล้วนะ ทราวาโด ถึงห้องพยาบาลมันจะดูรกไปหน่อยก็เถอะ เอ้ย หายอีกแล้วเหรอ เดี๋ยว ทำไมถอดเฟือกกับถอดนั้นออกไปยังเลยล่ะ หรือว่าแค่ อ๋อ โอ้โห แล้วก็กลับมานอนใส่เหมือนเดิม <laughs> แล้วก็ยังดีก็ยังดี โอ้ ผมไม่อยากให้น้ำมันไหลออกมาทางนี้อ่ะ คือต้องทำแท้งด้วย พูดว่าจะทำแท้งก็ตั้งนานแล้ว ยังไม่ได้ทำสักที นะผมสั่ง โละได้ไหม หรือว่าไม่ต้องสั่งโละ เฮ้ย มันสร้างทับได้ปะเนี่ย ไม่ได้เหรอ โอ้ ถ้า ไม่ได้ก็พังทิ้งอะนะ มีอยู่ทางเดียว เฮ้ย ตรงนี้มันจะตรงขอบประตูพอดีเลยอะ ผมจะทำ ประตูปิดไม่ได้ เออ ตรงนี้ก็ต้องสั่ง โละทิ้งเหมือนกัน เพื่อจัดระเบียบ โอ้ มืดตึบ เรากลับมาที่สว่างสว่างของเราดีกว่า นี่ไง มีที่หลับที่นอนที่ดี แล้วน้องมีมาล่ะ อ๋อ มีมาอยู่นี่ เอลิ <laughs> น้องเมย์นอนตรงนี้ โอ้ ฉันขอโทษนะ ฉันจะเร่งสร้างให้เธอ หลังจากที่เธอทำอย่างอื่นเสร็จแล้วอ่ะ จริงๆ เธอก็ต้องเร่งสร้างเองอะนะ นี่เลยวาง camping cot ไป คืออย่างน้อยตอนนี้เขาก็ปลอดภัยจากอาการกรนของทาวาโดแล้วนะ เพราะว่าทาวาโดก็ถูกแยกตัวไปอยู่ในห้องพยาบาลแล้วล่ะ เลยเราควรจะมีห้องพยาบาลกี่ห้องดี ห้องเดียวก็พอมั้ง เพราะว่ายังไงซะเราก็มีหมอแค่คนเดียวอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกนะ มีแค่ห้องเดียวก็ได้ <laughs> คิดเองเออเอง นี่ น้องเอริกกลับมารักษาทราวาโดแล้ว เลือดใกล้เต็มแล้ว นายใกล้จะกลับมาหายดีแล้วสินะ คราวนี้นายก็จะได้ทำงานได้อย่างเต็มที่ไงล่ะ จะได้มาช่วยกันสร้าง ผมกลับมาที่ทุนเดียนของเราก่อน น้องเอริกก็ยัง โอ้ research เสร็จแล้วท่านผู้ชม อะไรจะเก่งขนาดนั้น รวดเร็วทันใจ ไหนๆก็ไหน ทำเพิ่มอีกแล้วกัน <laughs> เหมือนเขาเรียกอะไร เหมือนแรงงานอะ แบบแรงงานจริงๆ นี่อีก 60% นะ ก็จะเต็มแล้ว น้องเอริ เอ้ย ไม่ใช่ น้องเอลี่ก็จะได้ มาอยู่กับพวกเราแล้ว เราจะทิ้งที่นี่แล้ว เราอยู่ไม่ได้แล้ว โอเค ทราวาโดน่าจะ ดีแล้วมั้งอาการอ่ะ ก็ 100 เต็ม100แล้วครับ โอ้ น้องถูกขับออกจากห้องพยาบาลเรียบร้อย หายดี นี่ไง พอหายดีแล้วก็ต้องมาทำงานนะ จะอยู่เฉยๆไม่ได้ นี่ตรงนี้ผม ขุด ลงมาแล้วกัน ก็ดูจากที่น้องเหี่ยวเฉาไปแล้วเนี่ย ผมว่ามันก็คงไม่เจริญเติบโตแล้วล่ะ เราก็ ปรับให้เป็นพื้นที่ของเราเลย นี่ แล้วก็สีนะ นี่เซตนี้ต้องพังทิ้งแล้วก็ทำบันได นี่ก็ ทำบันได นะ ปั่นไฟแล้ว ปั่นไฟแล้ว เราจะได้มีอากาศหายใจ ว้า พอดีเลยดูซิมีอะไรมาให้บ้าง มีบินอีกแล้วเหรอ คือยังไม่อยากได้อ่ะ แล้วก็ แต่ก็ช่วยไม่ได้ก็ต้องเอามาแหละ เพราะผมก็ยังไม่อยากเลี้ยงดูเหมือนเดิม ก็แค่นี้ก็เลี้ยงไม่ทันแล้ว น้องพังตรงนี้ทิ้งแล้ว ผมก็ทำบันไดลงมาเรื่อยๆ เติมบันไดลงมา แล้วก็ สั่งให้ทำลายชุดนี้ซะ โอเค ทำ ช่วยกันสร้างแล้วก็เร็วมากเลย เพราะว่าเรามีนักขุดถึง2คนเลยตอนเนี้ย อือฮะ แต่อยากทำฟาร์มเพิ่มอ่ะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะอดตายกันอีก โอเค ทีนี้ ก็ต่อห้องมา เยี่ยมยอดกระเทียมดอง ฐานของเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ จริงๆอยากจะทำ <coughs> บ่อ จริงๆผมอยากจะเร่งทำบ่อ น้ำดี ซะมากกว่า ถ้าอย่างนั้น ผมก็มาเซตตรงนี้ให้เป็น6แล้วกัน ก็คือทำไอ้ ที่ฟาร์มเนาะ เสร็จแล้วก็ น้องก็จะมาทำตรงนี้ต่อ จะได้ทำบ่อน้ำ จะได้มีที่กักเก็บน้ำ แล้วผมก็จะเริ่มใช้ระบบประปาแล้วนะ ก็คือเราจะไม่ต้องใช้ส้วมดินแบบเนี้ย ผมจะใช้เป็นส้วมปกติอะที่มีน้ำกดน้ำใช้ น้องจะได้มีสุขภาพที่ดี ก็โดนแกงอีกแล้ว โดนแกล้งอีกแล้ว <laughs> นอนไม่ได้อีกแล้ว คือพอเป็นเมชไทตัวเนี้ย คือแสงมันยังสว่างลอดเข้ามาไง ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะ เนี่ย มันเขาบอกว่าบล็อกได้แค่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เขาบอกว่าไม่บล็อก เหรอ เพราะเขาบอกว่าบล็อก liquid นะ ยกเว้นแก๊ส ก็คือผมคิดว่าแสงก็คงจะผ่านเข้ามาได้อยู่แหละ <laughs> น้องเอลิ ตาแบบว่าฉันนอนไม่พอ ฉันไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวผมจะสร้าง ตรงนี้ให้เป็นที่เก็บของเหมือนเดิมนะ มี storage ไว้เหมือนเดิม ตรงนี้มันจะได้ไม่รก แล้วก็จะได้ดูสวยงาม ทุกคนแบ่งงานกันได้ดีมาก เยี่ยมไปเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทุนเดียนนะครับ มาดู เฮ้ย มีม็อบ เขาชื่ออะไรเนี่ย ชื่อม็อบเหรอ ม็อบเนี่ย เป็น ม็อบ เป็นตัวที่เกิดจาก pollute ออกซิเจนนะ คือเป็นแบบ เนี่ย เพราะว่าเรามีแต่ pollute ออกซิเจนไง แล้วพอหมักหมมนานๆ ก็ กลายเป็นม็อบ แล้วน้องม็อบก็จะสร้าง pollute ออกซิเจนมาเรื่อยๆ ส่วน ช่วงชีวิตของน้องเหรอ น้องน่าจะเป็นอมตะนะ อยู่ไปตลอดกาล เฮ้ย ถามว่ามันดีไหม มันก็ดีละมั้ง เพราะว่า น้องก็จะผลิต pollute ออกซิเจนขึ้นมาเรื่อยๆไง แต่มันก็เป็นออกซิเจนที่ ไม่สะอาดน่ะ ก็ดีแหละมั้ง อย่างน้อยก็หายใจได้อะ แต่ว่าเราจะทิ้งมันไปแล้ว 61% แล้วท่านผู้ชม อีกแค่ 40% เองนะ ก็เดี๋ยวเราจบ part นี้กันไปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ